เคยไหมครับ เวลามองรูปเรือพิฆาตทรงแปลกที่ดูเหมือนหลุดมาจากอนาคต แล้วเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมของล้ำขนาดนี้ สุดท้ายอเมริกากลับหยุดไว้แค่สามลำ วันนี้มิกจะเล่าเรื่อง Zumwalt ให้ฟังแบบหมดเปลือก ตั้งแต่ฝันที่เริ่มต้นสวย ไปจนถึงบทเรียนแพงที่สุดบทหนึ่งของโลกเรือรบ ว่ามันไม่ได้แพ้เพราะเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันแพ้เกมความคุ้มค่ากับบริบทสงครามที่เปลี่ยนไปครับ เริ่มจากปูพื้นภาพใหญ่กันก่อน ย้อนไปปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้น สองพัน แนวคิดที่ฮิตมากในกองทัพเรือสหรัฐคือ เรือเข้าใกล้ชายฝั่งเพื่อโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย เพราะศตวรรษใหม่เหมือนจะเป็นยุคของภารกิจต่อต้านก่อการร้าย การสนับสนุนกำลังบนฝั่ง และปฏิบัติการใกล้ชายฝั่งมากกว่าจะชนกันกลางทะเล แนวคิดนี้ผลักให้เกิดโครงการเรือพิฆาตรุ่นใหม่ ที่ต้องล่องหน เงียบ ฉลาด ยิงแม่น และรองรับอาวุธที่กำลังจะมาในอนาคต คือเป็นเรือที่คิดไว้เผื่อวันพรุ่งนี้ไว้เยอะมากครับ Zumwalt ต่างจากเรือทั่วไปยังไง หน้าตาแปลกตาที่เห็นไม่ได้ทำเท่ๆอย่างเดียว แต่มีเหตุผลด้านลายเซ็นเรดาร์และการพรางตัว ตัวเรือทรงผนังเอียงเข้าด้านใน ทำให้คลื่นเรดาร์สะท้อนกลับยากขึ้น ยืนไกลๆมันจึงดูเหมือนเรือเล็กกว่าความจริง ในท้องเรือยังใส่ระบบไฟฟ้าแบบทั้งลำ ตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงอุปกรณ์รบทุกอย่าง อธิบายให้เห็นภาพคือ เรือไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเพลาจากเครื่องยนต์แบบ แต่ผลิตไฟฟ้าก่อนแล้วค่อยเอาไปหมุนมอเตอร์ขับใบพัด ข้อดีคือเรือเงียบลงมาก การควบคุมการแจกจ่ายพลังงานยืดหยุ่นได้มากขึ้น และเหลือกำลังไฟไปเลี้ยงของล้ำๆในอนาคตได้สบายๆครับ และนี่คือจุดที่ความฝันเจอความจริงครับ ปืนยังอยู่แต่หัวใจของมันคือกระสุนที่ไปต่อไม่ได้ครับ ซอฟต์แวร์ทั้งลำก็เป็นอีกจุดต่าง ระบบคอมพิวเตอร์รวมศูนย์ทำให้ควบคุม เย็บข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์ อาวุธ และงานเดินเรือเข้าด้วยกัน การออกแบบยังเน้นลดคนประจำเรือ ใช้ระบบอัตโนมัติช่วยตรวจจับไฟไหม้ น้ำรั่ว และเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้เรือใหญ่ระดับหมื่นตัน ใช้คนประจำการน้อยกว่ารุ่นก่อนๆได้มาก พูดแล้วเหมือนทุกอย่างลงล็อก แต่จุดชี้เป็นชี้ตายกลับอยู่ที่หัวใจการยิงโจมตีฝั่ง นั่นคือชุดปืนใหญ่กับกระสุนเฉพาะทางครับ จุดหักมุม ปืนมีแต่กระสุนหายไปจากแผนตอนออกแบบ คนวางแนวคิดวาดรูปโลกที่เรือจะยืนไกลจากฝั่ง แล้วยิงกระสุนพุ่งข้ามระยะไกลอย่างแม่นยำเข้าเป้าบนบก ปืนหลักเลยถูกออกแบบมาพร้อมกระสุนเฉพาะรุ่นที่มีคอมพิวเตอร์นำวิถี เป้าหมายคือยิงไกลและแม่นกว่าปืนเรือธรรมดาหลายเท่า แต่ความจริงตรงไปตรงมามากๆ คือราคากระสุนต่อนัดแพงขึ้นเรื่อยๆ จนเอื้อมไม่ไหว สุดท้ายโครงการกระสุนก็ถูกยกเลิก ทำให้ปืนหลักกลายเป็นของที่ใช้ประสิทธิภาพตามฝันไม่ได้ เพราะมันยิงกระสุนทั่วไปแทนกันไม่ได้ นี่คือฉากที่ทำให้ใครหลายคนตั้งฉายาว่า ปืนไม่มีลูก และเป็นจุดที่ภาพฝันเริ่มแตกครับ แต่พอโลกหลังปี สองพันสิบสี่ เปลี่ยนโจทย์จากยิงฝั่งมาเป็นคุมทะเลระยะไกล สมการความคุ้มก็กลับด้านครับ อุตสาหกรรมคือบอสลับ จากแผน สามสิบสอง ลำ เหลือ สาม ลำ และเหตุผลที่ไม่ใช่แค่แพง ทีแรกกองทัพอยากได้เป็นฝูงใหญ่ จินตนาการว่ามีเรือพรางตัวจำนวนมากเข้าไปคุมทะเลใกล้ฝั่งฝ่ายตรงข้าม แต่พอเวลาผ่านไป ต้นทุนต่อความสามารถจริงเริ่มไม่คุ้ม เพราะไม่ใช่แค่เพียงค่าเรือที่แพงขึ้น เมื่อจำนวนลดย่อมเสียความประหยัดจากการผลิตเป็นจำนวนมาก ช่างฝีมือ อะไหล่ โรงงาน และซัพพลายเชนทั้งหมดถูกปั้นมาเพื่อเรืออีกตระกูลที่ขายดีและผลิตยาวนานกว่าอย่างเบิร์ก คือโรงงานและอุตสาหกรรมทั้งสายโค้งเข้าหาเรือรุ่นยอดนิยมที่มีฐานลูกค้าหนากว่า การยืนโดดเดี่ยวของเรือรุ่นใหม่ที่ล้ำจริงแต่ขายน้อย จึงทำให้ค่าใช้จ่ายระยะยาวตั้งแต่ซ่อมบำรุงถึงฝึกคนประเคนมาหนักขึ้นเรื่อยๆครับ เกมสงครามก็เปลี่ยนหน้าตา จากเดิมที่คิดว่าต้องเข้าใกล้ฝั่งเพื่อยิงสนับสนุน กรอบยุทธศาสตร์ทศวรรษล่าสุดกลับหันไปให้ความสำคัญกับการคุมทะเลในเวทีมหาสมุทรใหญ่ การต่อสู้กับระบบป้องกันพื้นที่ลึกเข้าไปในฝั่งของคู่แข่ง การยิงสกัดเป้าหมายไกลมากๆ และการทำงานเป็นฝูงผสานกันหลายชั้น เรือที่เติมของเข้ากับระบบเดิมได้ง่าย มีช่องยิงอาวุธแนวดิ่งจำนวนมาก และมีเรดาร์รุ่นใหม่ที่ยัดใส่ตัวถังเดิมได้เลย จึงถูกมองว่าคุ้มกว่า เพราะผลิตเพิ่มได้เร็ว ซ่อมง่าย และแชร์อะไหล่ องค์ความรู้ รวมถึงประสบการณ์คนประจำเรือได้ทันทีครับ แล้วข้อดีของ Zumwalt หายไปไหน ไม่ได้หายครับ จุดเด่นยังอยู่ครบ เรือเงียบ ลายเซ็นเรดาร์ต่ำ โครงสร้างอัดแน่นด้วยระบบไฟฟ้าทั้งลำ เปิดโอกาสรองรับอาวุธพลังงานกำกับ หรืออุปกรณ์ใหม่ๆในอนาคตได้ และการทำงานอัตโนมัติก็ช่วยลดภาระคนสบายขึ้นในหลายงาน แต่คำถามใหญ่ในระดับยุทธศาสตร์คือ ของที่ล้ำเหล่านี้ให้แต้มเพิ่มพอจะคุ้มความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายไหม เมื่อเทียบกับการเอางบเดียวกันไปเพิ่มตัวที่เรารู้จักดีอยู่แล้วให้มากขึ้น ปรากฏว่าคำตอบออกมาไม่สวยสำหรับการผลิตจำนวนมากครับ เรื่องที่คนชอบถาม ทรงเรือหน้าตาแบบนี้สู้คลื่นไหวไหม ทรงที่ผนังเอียงเข้าด้านในช่วยพรางเรดาร์ได้ดี แต่ก็ตามมาด้วยคำถามเรื่องการทรงตัวในคลื่นแรงๆ กองทัพเรือเอาเรือต้นแบบไปเจอคลื่นจริง ทำการทดสอบอย่างเป็นระบบ หลายฝ่ายสรุปว่ามันเดินทะเลได้ แต่ก็ต้องบริหารความเสี่ยงและวิธีการใช้งานอย่างเข้าใจธรรมชาติของเรือแบบนี้ ประเด็นนี้จึงไม่ใช่คำตอบขาวหรือดำ ทำนองเดียวกับรถสปอร์ตที่ขับมันในสนาม แต่ต้องรู้วิธีคุมตอนถนนลื่นๆครับ เมื่อหัวใจเดิมไปต่อไม่ได้ ก็เปลี่ยนหัวใจใหม่ให้ทั้งลำ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการถอดชุดปืนใหญ่ที่เคยหวังไว้ แล้วติดตั้งระบบยิงจรวดโจมตีระยะไกลรุ่นใหม่ เป้าหมายคือให้เรือกลายเป็นหมัดหนักของกองเรือ เป็นแพลตฟอร์มที่พาอาวุธความเร็วสูงพิสัยไกลออกทะเลได้อย่างล่องหนขึ้น เมื่อบทบาทเปลี่ยนจากยิงสนับสนุนฝั่งด้วยกระสุนพิเศษ มาเป็นยิงจรวดความเร็วสูงจากแนวหลังของฝูง ภาพการใช้งานก็ชัดขึ้น เรือสามลำพอจะวางลงในภาพใหญ่ของกองเรือได้ มีหน้าที่เฉพาะทางมากขึ้น ไม่ต้องไล่ให้ทำทุกอย่าง และใช้จุดแข็งเรื่องการพรางตัวและพลังงานสำรองที่มีเยอะมาเสริมบทบาทใหม่นี้ครับ ความคืบหน้าและสภาพปัจจุบันโดยสรุป ถ้าพูดแบบไม่ลงรายละเอียดเชิงโรงงาน เราเห็นการเข้าด็อกเพื่อถอดชุดปืนเดิมและติดตั้งแท่นยิงขนาดใหญ่สำหรับระบบจรวดรุ่นใหม่ มีการอัปเดตงานโครงสร้างและระบบควบคุมตามลำดับ เรือหัวแถวเริ่มกลับลงน้ำหลังผ่านช่วงปรับปรุงสำคัญ และที่เหลือกำลังเดินตามคิว งานนี้ไม่ได้จบในปีเดียว เพราะเป็นการเปลี่ยนหัวใจภารกิจของทั้งลำ ซึ่งกระทบตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงซอฟต์แวร์และการฝึกกำลังพลครับ แล้วสุดท้ายควรเรียกว่าล้มเหลวไหม ถ้าเราตัดสินว่าสำเร็จเท่ากับผลิตเยอะได้คุ้มค่างบประมาณ ก็คงต้องยอมรับ ว่าในมิติการสเกลให้เป็นฝูงใหญ่ Zumwalt ไม่ผ่าน เพราะโจทย์โลกเปลี่ยน ราคากระสุนของหัวใจเดิมก็ไปต่อไม่ได้ และซัพพลายเชนทั้งประเทศถูกวางไว้ให้รองรับเรืออีกตระกูลมากกว่า แต่ถ้าถามว่าสิ่งที่ทำมาได้อะไรบ้าง คำตอบก็ไม่ใช่ศูนย์ หลายเทคโนโลยีเดินหน้าต่อไปโผล่ในเรือรุ่นอื่น ไปอยู่ในคู่มือฝังอยู่ในประสบการณ์ของคนสร้างเรือและคนประจำเรือ และเมื่อเปลี่ยนภารกิจใหม่ มันยังมีคุณค่าที่จับต้องได้ในฐานะแพลตฟอร์มหมัดหนักสำหรับยุคที่ใครคุมระยะไกลได้ก่อน มีโอกาสได้เปรียบครับ บทเรียนแพงที่คุ้มค่าต่อคนทำงานรุ่นถัดไป ข้อคิดที่โครงการนี้สอนชัดๆคือ หลีกเลี่ยงการวางก้าวกระโดดใหญ่ๆ หลายเรื่องซ้อนกันในโปรแกรมเดียว ถ้าทุกอย่างใหม่หมด ตั้งแต่รูปร่างเรือ ระบบพลังงาน ซอฟต์แวร์ สถาปัตยกรรม อาวุธ และกระสุนเฉพาะรุ่น โอกาสที่อย่างน้อยหนึ่งชิ้นสะดุด แล้วดึงทั้งโปรเจกต์ให้ชะงักย่อมสูง การค่อยๆใส่ของใหม่ลงในตัวถังเดิม การแบ่งความเสี่ยงให้ทีมนักพัฒนาและอุตสาหกรรมรับไหว และการคิดตั้งแต่วันแรกว่าซ่อมบำรุง ใครจะผลิตอะไหล่ ใครจะฝึกคน ล้วนสำคัญไม่แพ้ความล้ำของสเปคบนกระดาษครับ เปรียบภาพให้เห็นง่ายๆระหว่างความล้ำกับความคุ้ม ลองคิดเหมือนจัดทีมฟุตบอล ทีมหนึ่งคือซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงมากๆสามคน มีท่าดีและพรสวรรค์จัดเต็ม อีกทีมคือชุดนักเตะมาตรฐานดีเกลี่ยทั้งสนาม เล่นกันรู้ใจ มีอะไหล่ มีโค้ชที่ชำนาญ และเปลี่ยนตัวได้ตลอดฤดูกาล ถ้าเงินในกระเป๋าไม่ใช่อนันต์ โค้ชส่วนใหญ่จะเลือกทีมหลัง เพราะเล่นทัวร์นาเมนต์ยาวๆ แล้วโอกาสพลาดน้อยกว่า โลกของกองทัพเรือก็คิดแบบเดียวกัน คือถ้าเรือรุ่นฮอตที่ผลิตกันมาเป็นร้อยลำ สามารถยกเครื่องเรดาร์ใหม่ ใส่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ แล้วเพิ่มขีดความสามารถได้อีกมาก ด้วยงบต่อหนึ่งแต้มความสามารถที่ถูกกว่า นั่นคือคำตอบที่ใกล้คำว่าคุ้มในสายตาผู้บริหารงบประมาณครับ แล้วทำไมตอนแรกไม่รู้ล่วงหน้า อันนี้แฟร์กับทีมออกแบบต้องพูดว่าไม่มีใครรู้อนาคตเป๊ะๆตอนวางโครงการ ทุกกองทัพต้องตัดสินใจจากบริบทเวลานั้นๆ หลังสงครามอิรัก อัฟกานิสถาน และภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายยืดเยื้อ การลงทุนในเรือเข้าใกล้ชายฝั่งเพื่อยิงสนับสนุนภาคพื้นดินดูสมเหตุสมผลมาก แต่พอภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยน เกมทะเลเปิดกว้างขึ้น การสกัดกั้นระยะไกล และการต่อสู้ระหว่างเรือกลับมามีบทอีกครั้ง สิ่งที่ถูกต้องเมื่อวานอาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดวันนี้ นี่คือธรรมชาติของการจัดหายุทโธปกรณ์ยาวหลายสิบปีครับ มองไปข้างหน้า บทบาทใหม่ในกองเรือยุคกระจายกำลัง ตอนนี้กลยุทธ์ที่พูดกันเยอะคือการกระจายกำลังไม่ใช่ตั้งไข่ไว้ตะกร้าเดียว เรือจำนวนมากขึ้น แต่ตัวไม่ต้องใหญ่เท่าเดิม ทำงานเชื่อมเซ็นเซอร์กันทั้งฝูง ใช้ข้อมูลร่วมกัน เห็นก่อน ยิงก่อน ถ้าคิดแบบนี้ เรือที่มีลายเซ็นต่ำ พลังงานสำรองสูง และช่องว่างพอให้ติดตั้งอาวุธระยะไกลพิเศษ จะกลายเป็นตัวละครที่ยืนอยู่ข้างหลังก็ได้ แต่ส่งหมัดแรงๆ ซัดในจังหวะสำคัญ Zumwalt รุ่นปรับปรุงกำลังถูกวางให้ยืนตำแหน่งนี้ คือไม่ต้องวิ่งไล่ทำทุกอย่างเหมือนเรือพิฆาตทั่วไป แต่ทำสิ่งที่เก่งให้สุดแล้วส่งผลคูณให้ทั้งฝูงครับ What if ที่น่าคิด ถ้าวันนั้นกระสุนปืนเฉพาะรุ่นยังไปต่อ ราคาไม่พุ่งจนเกินเหตุ ในโลกอีกไทม์ไลน์ หนึ่งเรือชุดนี้อาจได้สั่งซื้อเพิ่มกว่านี้ ภารกิจยืนใกล้ฝั่งยิงสนับสนุนบนบก อาจจะยังเป็นพระเอกนานขึ้น แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะสวย เพราะท้ายที่สุดเกมระยะไกลกับคู่แข่งที่พัฒนาระบบสกัดกั้นอย่างดุเดือดก็คงมาถึงอยู่ดี โจทย์เรื่องความคุ้มค่ากับการสเกลให้เป็นฝูงน่าจะยังถามซ้ำอีกครั้ง เพียงแต่อาจจะมาช้ากว่าเดิมครับ มองในฐานะคนนอกนะครับ มิกไม่ชอบเรียกโครงการนี้ว่าความล้มเหลว แบบขาดขาดเกินเกิน เพราะมันทำหน้าที่เป็นทั้งห้องเรียนและสนามจริงให้คนรุ่นต่อมารู้ว่าก้าวกระโดดครั้งไหน work ครั้งไหนเสี่ยงเกินไป และจะเปลี่ยนทิศอย่างมีศักดิ์ศรียังไง สิ่งที่น่าชื่นชมคือการยอมรับข้อเท็จจริงไว พับของที่ไม่คุ้ม แล้วหาบทบาทใหม่ที่สอดคล้องกับโลกจริงมากขึ้น การยอมเปลี่ยนแผนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือ skill การบริหารโปรแกรมที่ดีต่างหากครับ สรุปแบบเข้าใจง่าย Zumwalt เริ่มจากฝันเรือโจมตีฝั่งแบบล่องหน เงียบและอัตโนมัติ แต่หัวใจหลักคือปืนกับกระสุนเฉพาะดันไปต่อไม่ได้ ต้นทุนทั้งการผลิตและการดูแลรักษาเมื่อไม่สามารถสเกลจำนวนให้ถูกลง จึงสู้เรือที่มีสายการผลิตพร้อมและอัปเกรดได้ไวกว่าไม่ได้ ขณะเดียวกันบริบทสงครามทะเลหันไปที่ระยะไกล การสกัดเป็นชั้นๆ และการทำงานเป็นฝูง ทำให้สตาร์ทอัพสุดล้ำต้องยอมปรับบทบาทตัวเองมาเป็นหมัดหนักเฉพาะทางมากกว่าจะเป็นตัวหลักของทั้งฝูง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ได้ไปต่อในความหมายของการผลิตจำนวนมาก แต่ยังไปต่อในความหมายของบทบาทใหม่และเทคโนโลยีที่ตกผลึกส่งต่อไปยังรุ่นอื่นครับ ก่อนจะจากกันไปเรามาดูสเปคหลักของ Zumwalt DDG หนึ่งพัน แบบสั้นกระชับเห็นภาพในตารางเดียวนะครับ ประเภทเรือพิฆาตปล่อยอาวุธนำวิถี จุดตั้งต้นออกแบบเพื่อยิงสนับสนุนฝั่ง พร้อมความล่องหนและระบบอัตโนมัติสูงครับ ระวางขับน้ำเต็มที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตัน ตัวจริงใหญ่กว่าที่ตาเห็น เพราะทรงลดลายเซ็นเรดาร์ทำให้ดูเล็กลงครับ ขนาดตัวเรือยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบสี่จุดหก เมตร กินน้ำลึกประมาณ แปดจุดสี่ เมตร ใส่เทคโนโลยีได้เยอะมากครับ ความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบ นอต เพียงพอเดินเรือกับกองเรือและเข้าจุดยิงตามแผนครับ ลูกเรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นาย และถ้ามีชุดอากาศยานจะเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบแปด นาย จุดขายคืออัตโนมัติสูง ใช้คนน้อยเมื่อเทียบกับขนาด ระบบพลังงานใช้ integrated power system ไอ พี เอส ผลิตไฟทั้งลำ เลี้ยงทั้งมอเตอร์ขับเคลื่อนและระบบรบ รวมกำลังไฟติดตั้งราวประมาณ เจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์ เงียบและยืดหยุ่นมาก เรดาร์หลัก AN-SPY ทรี X-Band AESA ทำงานคู่ซอฟต์แวร์รวมศูนย์ของทั้งลำ ช่องยิงแนวดิ่ง แปดสิบ ช่อง เอ็ม เค ห้าสิบเจ็ด วางแยกสองฝั่งแบบโมดูลริมกราบ เพิ่มความปลอดภัยและรองรับอาวุธมาตรฐานครบ ปืนใหญ่เดิม AGS หนึ่งห้าห้า มม สอง ลำ แต่กระสุนเฉพาะถูกยุติ ทำให้ภารกิจปืนใช้งานจริงไม่ได้ จึงพึ่งปืนรอง สามสิบ มม สำหรับระยะใกล้ครับ อากาศยานประจำเรือรองรับ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ หนึ่งลำ และ เอ็ม คิว แปด สูงสุดประมาณ สาม ลำ ช่วยขยายการตรวจจับและโจมตี สถานะภารกิจวันนี้ รีโลเป็นแพลตฟอร์มหมัดไกล ถอด AGS ติดแท่นยิงสำหรับอาวุธความเร็วสูงระยะไกล เป้าหมาย config ประมาณ สิบสอง นัดต่อลำครับ จำนวนสร้างทั้งชั้นมี สาม ลำ หยุดผลิตแล้ว แต่กำลังอัปเกรดบทบาทใหม่ให้เข้ากับสงครามยุคปัจจุบัน สรุปสั้นๆ นี่คือเรือที่เกิดจากวิสัยทัศน์ล้ำหน้า ใช้ไฟทั้งลำ ลายเซ็นต่ำ ใช้คนน้อย แต่หัวใจเดิมไปต่อไม่ได้ จึงเปลี่ยนบทบาทมาเป็นหมัดไกลให้กองเรือในวันนี้ สุดท้ายมิกอยากชวนเพื่อนๆมองโครงการนี้เหมือนสมุดบันทึกหนาๆ ที่ทุกหน้าเต็มไปด้วยรอยดินสอจากการลองผิดลองถูก บางหน้าวงกลมคำว่า work บางหน้าขีดฆ่าว่าไม่คุ้ม แล้วเขียนโน้ตตัวโตๆว่าอย่าทำแบบนี้ซ้อนกันทีเดียวอีกในอนาคต เมื่ออ่านจบเราจะเข้าใจโลกของยุทโธปกรณ์มากขึ้น ว่าความล้ำไม่ใช่คำตอบเดียว ความคุ้มค่าในภาพรวม ระบบนิเวศ อุตสาหกรรม และเกมยุทธศาสตร์ที่พลิกไปพลิกมาต่างหาก คือของจริงที่ตัดสินชะตากรรมโปรแกรมระดับหมื่นล้านดอลลาร์ครับ ถ้าเล่าแบบนี้เพื่อนๆน่าจะอินกับคำถามใหญ่ที่ไม่ใช่แค่เจ๋งไหม แต่คือคุ้มไหมในเกมจริง ฝากชวนเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าอยากให้ผ่ากรณีศึกษาอะไรต่อดี จะเป็นเรือบิน รถถัง หรือโครงการล้ำๆที่กำลังเจอคำถามเรื่องความคุ้มค่า เราจะหยิบมาลองวิเคราะห์อีกได้เสมอครับ แล้วถ้าชอบแนวเคสธุรกิจทหารแบบนี้ มิกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ยังมีของล้ำอีกเยอะ เล่าให้ฟังแบบเพื่อนคุยกันสบายๆเหมือนเดิม แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ